ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ คอนเฟกและสบู่โชว์สกินแคร์ของ LO รถใครสนใจโทร 0983951967 และแก้วยี่ห้ออะไรเอ่ย
เฟส
ยี่ห้ออะไรพี่
เฟส
มีขนาด 20 กับ 32 ออนซ์สามารถหาดูได้ที่ Shopee และ
เครื่องมือช่างเคนโตมั่นใจในคุณภาพเคนโตที่อยู่คู่คนไทยมากกว่า 50 ปี หาดูได้ที่ Total Shop และ Kento Shop ครับผม
มินิสเต็กไก่ตรา Star Up Foods
รสชาติถูกปากราคาถูกใจโปรโมชั่นพิเศษจาก 69 บาทเหลือ 59 บาท หาซื้อได้ที่โลตัสทั่วประเทศไทย
สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับช่วงรายการ
ฟังเพลินๆกับเอิญวัดใหญ่
เราจะนั่งอยู่กับพี่โน่นะ ตอนที่แล้วเราจบบอกว่าจะกลับย้อนกลับไปวัยเด็กแต่ก่อนเดี๋ยวก่อนผมเห็นแวบๆว่ารอบนี้พี่ปล่อยมาเนี่ยเพื่อนสนิทไปรับเหรอ
มาหลายคนมาเบ้นมือกระดูก แม่ผมน้องผมปิ๊กวัดจันทร์ ออฟไอ้วัดม่วงไอ้โจ้พระรามสองมาเต็มผมเปิดมาก็ตกใจ
10 คนได้ไหม
ก็น่าประมาณนั้นลูกหลานรวมลูกหลานนี่ก็น่าประมาณนั้น
แสดงว่าเป็นคนที่มีคนรัก โอ้โหเป็นคนที่มีคนรักนะผมปล่อยไม่มีใครมาเลย
ก็ดีผมดีใจผมเปิดมาตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาผมไม่รู้หรอกผมก็คิดเต็มที่ น้องผมคงมารับแม่มารับอะไรกับพวกลูกหลานอะไรอย่างงี้ก็เปิดมาก็เจอ เพื่อนพ้องเต็มไปหมดผมก็ดีใจดีใจดีใจที่ว่าออกมาแล้วก็ เจอทำมันก็ทำตัวไม่ถูกนะ
เพราะรอบนี้ติดไปทั้งหมดกี่ปีนะ
5 ปี 9 เดือน
5 ปี 9 เดือนพี่เอิญออกมาก่อนประมาณ2 ปีใช่ไหม
ออกมาก่อน ตอนนี้ไม่ถึง 2 ปีเลย
ปีอะ ปี
ตอนนั้น
ปีกว่า
กว่าปีกว่าก็มันก็ยังมีติดต่อมีซื้อหมูปิ้งมาให้กิน
นะปีกว่า ฮะ
ซื้อฝากเขาซื้อ
ข้างใน
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ก็นะฝากน้องซื้อหน้าเรือนจำ
ฝาก
อ๋อเรือนจำมีหมูปิ้งขายโอ้โหยุคนี้ดีนะ
มี หมูปิ้งขายมีข้าวตอนหลังล่าสุดมีข้าวไข่เจียวนะนี่ข้าวไข่เจียวนี่ทอดกันข้างในกระทะใบหนึ่งทอดกันข้างในก็ไม่ได้ทอดไข่เจียวหรอกไอสัตว์ทอดอะไรอย่างอื่นกันมาม่าผัดผ่าอะไรแล้วล่าสุดก่อนผมจะออกมาก็เขาก็ยกเลิกกันไปแล้วยกเลิกเพราะ
มันไม่ทอดไข่เจียว
ผิดวัตถุประสงค์
ผิดวัตถุประสงค์มึงใช้ผิดประเภท วันนี้
ก็วันปล่อยออกมาผมโพสนะ
โพสต์ว่า
โพสไว้เนี่ยมารับเพื่อนในปกติผมก็โพสเก็บไว้
โพสต์รูปพี่โน่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ถ่ายรูปวิดีโอแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์
เฮ้ยคอมเมนต์ว่าไง
ทำไมคนพวกนี้ทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติ
เฮ้ย
เขาถามในคอมเมนต์
นี่ ว่าคนอย่างเงี้ยทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติแบบว่ามันเป็น
ถ้าเป็นคนหัวร้อนเลยโต้ตอบเลยว่ามึงแล้วมึงเป็นใครมึงทำไมมึงยัง ก็โต้ตอบธรรมดาผมยืนเคารพธงชาติทุกวัน
เฮ้ยแล้วเขาก็เงียบไปเลย
เขาก็เงียบหายไปเลยอ้าวผมก็พยายามมาทุกวันนี้ผมก็เข้าไปนะเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ เขาถามว่าผมทำอะไรให้ประเทศผมก็เคารพธงชาตินะและอีกอย่างหนึ่งน้อยอย่างนิดนึงอะผมก็เคยรับใช้ชาตินะเป็นทหารนะ
เขาเคย
ถึงจะเป็นทหารเลว ก็ผมก็ไม่ได้หนีอะ
เออเออ
ถูกไหมล่ะ
ใช่ใช่
แล้วคุณล่ะทำอะไรให้ประเทศใช่ไหม
เออ เออเออ
บางทีการ
ไอ้แต่คนคุกเคารพธงชาติทุกวันจริงๆจริงๆเคารพจริงๆ
ทุกจริงๆ เคารพทุกวันเพราะผมเนี่ยยืนอยู่หน้าเสาธงเลยก็ ไม่ร้องก็ไม่ได้เพราะ หัวหน้าเขายืนอยู่หน้าประตูเนี่ยเห็นก็เนี่ยก็คือผมเนี่ย ผมก็ไม่ได้ว่าฝืนใจนะ ความรักชาติ มันมีไม่เท่ากันทุกคน
อืม
แต่ผมคนหนึ่งเนี่ยผมกล้าพูดเลยถึงผมจะเกเรขายอะไร แต่ ในลึกๆเนี่ยผมรักชาตินะ
ผมก็รักชาติ
ผมรักชาตินะถึง
ผมลูกครึ่งนะ
ใช่ถึงใครจะบอกว่าไอ้ มึงรักชาติมึงไม่ขายยาหรอกทำให้ประเทศล่มจม อันนั้นเป็นความเห็นส่วนตัวเขาเราก็ไปห้ามอะไรใครเขาไม่ได้ แต่ ถามว่า ชีวิตผมนี่แม่ง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่ผมแม่งอยู่ในจิตใจ
เพราะเราก็เกิดที่ประเทศไทยเราก็อยู่ที่นี่เราก็หากินตรงนี้ทำงานที่นี่ลูกหลานเราก็โตที่นี่เรียนที่นี่มันก็ต้องรัก
ใช่ บางคน ใช่
แล้วทำไมรักชาติทำไมตอนไทยเตะมันอยู่ตรงข้ามตลอดรักชาติแบบไหน
อยู่แล้ว
บางทีมันก็ดูเพื่อความอยู่รอด <laughs> มันต้องเพื่อความอยู่รอดเราก็ต้องดูสิว่า เตะกับอันไหน
ราคาหรือนี่อะไร
ถ้าเตะไอ้เหม็นน่ะสบายกูละไอ้ห่า ต่อไม่ให้ยับ ล่าสุดไม่มาซีเกมเนี่ยกลัว ยับกลัวยับ ก็ดีก็เพื่อนไปรับก็ชีวิตก็ดีเพราะผมไม่คิดว่าการต้อนรับผมก็ออกมาแบบโอ้โหเพื่อนคนนั้นซื้อนี่ให้เสื้อผ้าทุกอย่างเพื่อนซื้อให้หมดพี่น้องทุกคนขอบคุณไว้
อืม โอ้โห
แสดงว่ามีส่วนดี
ตรงนี้ ขอบคุณมากๆเพื่อนพี่น้องที่ว่าออกมาต้อนรับผมทุกอย่างก้าวทุก อริยบททุกอย่าง
คือมีคน support ที่ดี
support
สำคัญนะ
ขอบสำคัญบางคนออกมา
อืม
ไม่มีหรอกใครไปรับเนี่ยเพราะอะไร หนึ่งมึงอยู่ข้างในมึงทำอะไร
อุ้ย
ถูกไหมไม่ใช่
<laughs> มึงอยู่ข้างนอกด้วยมึงทำอะไร
อันนั้น มันเป็นช่วงหนึ่งไอ้ช่วงเนี่ยที่เพื่อนผมมารับอะไรเงี้ยทุกคนมันเลิกในทางสีดำกันหมดแล้ว
อืม
มันเลิกไปในทางยาหมดแล้ว
อืม
ถ้าเป็นยุคเดินก่อนๆเนี่ยผมออกมาไอ้เอ๋ยก็คงยังไม่รับผม
ไปไม่ได้เดี๋ยวเกม
ใช่ไหม
สุ่มเสี่ยงเรียกใครมาเตะ
สุ่มเสี่ยงตรวจเยี่ยวอะไรเงี้ยแต่ทุกวันเนี้ยผมดีใจว่าสังคมตอนนี้แม่งเปลี่ยนไปเยอะ
ตรวจเยี่ยวตรวจอะไร
อืม
เปลี่ยนไปเยอะ ถึงจะแบบว่าไม่ขาวสะอาดมากแต่ก็ไม่ได้แบบดำถึงขนาดทำคนอื่นเดือดร้อน
อืม อืม ครับ
ทุกอย่างมันก็ มีเหลี่ยมมีอะไรในการทำมาหากินทุกคน ผมยอมรับในตรงนี้ทุกคนตอนนี้เงิน 1,000 บาทบางคนอาจจะคิดว่าแม่งน้อยแต่สำหรับผมแม่งก็เยอะ
เยอะเยอะเยอะ
มึงรู้คุณค่าของเงิน
เพื่อน ให้ทุกอย่างที่เพื่อนแม่ง support มาผมใช้ในการที่แบบว่าให้ ดีที่สุด
อืม
เช่นการกินเหล้า เขาแบบ
เหี้ย
เพื่อนไม่ใช่ <laughs> มันหมายถึงว่าเพื่อนแบบมึงเอาไปเลยเพื่อนแบบให้มีความสุข
อ๋อไปซื้อความสุข
ถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นสมัยก่อนฝรั่งเอาไปทำอะไร
เออใช่
กลัวแล้วเดินเข้าไปหาตอกแล้วสักหนึ่งหน่วย สักหนึ่งหน่วยโดนสักหน่อยก็โดน
ติดเครื่องติดเครื่อง
อันนั้นไม่ใช่แล้วเราก็มาหาอะไรที่มันคือความสุขเราอ๋อตอนนี้มันคือ
ก็คือก็ผมว่าผมพูดอย่างนี้นะมีคนอ่ะ ไปแอบถ่ายพี่ เป็นคลิปในผับ และส่งหาผมนะ
อันนี้ตัวร้ายเลย
แล้วก็พี่มาผมเลยว่าส่งงานพี่หลังผมใจหายแวบเลยตอนเห็นวิดีโอ
ตอนแรกจะถามแล้วฝรั่งส่งคลิปมาปุ๊บ เฮ้ย ฝรั่งไม่เอาคลิปมาได้ไงวะ
มีปาปารัสซี่
ผมได้ใจหายแวบเลยผมกะว่าเปิดมาเนี่ยพี่โน่ไม่สับสอกใครหรือเปล่าเปิดมาเต้นเต้น
อ๋อ เต้นแบบเหมือนคนกายภาพบำบัด
น่ารัก
อ้วนๆน่ะผมชอบสนุกผมเอาจริงๆ
เออเขากินเขาสนุกเขาไม่ได้มีเกเรอะไรคืออยู่เนี่ยมันสร้างสุขสันต์ในชีวิตอะนะเออ
เอาใช่ คนที่ถ่ายให้ผมนี่ก็ติดตามมาจากช่องฝรั่งนี่แหละ
ไม่ใช่เหรอ
เขาน้องก็ FC เขาอยาก กินเหล้าด้วยอยากดูพฤติกรรมเราอะว่าเวลาเราอยู่สถานที่แบบนี้แม่ง
น้องก็เป็น FC ด้วย
แล้วน้องเขาบอกเอ้ยมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า
อืม
แล้วน้องเขาเป็น FC อ่ะน้องเขาได้
พี่ก็อยู่ที่
CF น้ำพริกอะไรมึงไปบ้างยัง
ยัง
เฮ้ย FC ไม่จริงแล้ว
เห็นนี่
นี่ของ
ไปเต้นกับเด็กเสิร์ฟใน โรงเบียร์ตะวันอะไรนะเห็นไหม
อ๋อไอ้ล่าสุดที่เต้นไอ้ท่าอะไรนะ
อืม เออ
เขาจ้างผม100ผมก็เต้น
กินสุราป่ะ
ไม่โค้ก
ไม่กินนะ
กินแต่โค้ก
ปกติกิน
ไม่ทาน
ไม่ลอง
น้ำเปล่าวันนั้นเติมน้ำเปล่าเติมนี่แล้วเติมนี่เขาเติมความหวานหน่อยเขาไปคู่กับแฟนเขาไง
น้ำเปล่าน้ำมันลม
อ๋อ <coughs> ก็อย่างที่ออกมาก็ยังก็มาถึงทุกวันนี้
อืม
ก็จะย้อนตอนเด็กไหมฮะหรือเอาไหม
เอานี่ว่าพอเราเนี่ยพี่โน่มันต้องเจาะลึกคือยุคสมัยสนามหลวงที่พี่โน่เป็นเด็กเนี่ยมันเป็นยุคที่หลายหลายคนในยุคเราอายุ40อัพอยากรู้นะ
90 90 90มันทุกอย่าง 90
90เลยนะ อ่ะ สมัยพี่เป็นเด็กเนี่ยขนาดไหนอ่ะย้อนกลับไปหน่อยสิ
ลำบากไหมชีวิตตอนเป็นเด็กเนี่ย ลำบากไหม
แม่งเหมือนในหนังอ่ะชีวิตมันเหมือนนั้น
วันลีอะไรอย่างเงี้ย
แม่ ก็ตรงนี้ก็เรา ครบเครื่องของเด็กมีปัญหา
โอ้โห
คือพ่อแม่แยกทางกัน
ละหนึ่ง
อืม
จน
จนได้ที่ปัญหาใหญ่เลย
อืม
ก็ครบเครื่องของเด็กมีปัญหาปะล่ะไอ้ที่เขากล่าวอ้างกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นว่ามันอยู่ที่คนอยู่ที่เด็กอยู่ที่สถานที่
เออ
สภาพแวดล้อม
สภาพแวดล้อมบางทีมันก็ไม่เกี่ยวแต่ทุกอย่างมันอยู่ที่คน
อืม อืม
อยู่ที่เด็กมันจะเอาดีได้ทางไหน
อืม
แต่ผมก็เอาดีได้แป๊บเดียวแหละ
อืม
ก็นานอยู่นะจนมาก็นานแต่ถ้าช่วงวัยเด็กแม่งทรมาน
อืม
ทุกวันคือสมัยนั้นสมัยเรียนป.4 ป.5 ก็ได้แค่3 บาท 5 บาทไปโรงเรียน
สมัยนั้น
โอ้แม่งเยอะนะ
3 บาทซื้อคำคำ2 บาทซื้อกาก้า
ผมเรียนอยู่วัดสามัคคี ไอ้ซอย85เรียนอยู่วัดสามัคคีผมเป็นเด็กทุนตอนนั้นยังมีพวกทุนแหม่มจากอเมริกาแหม่มจาก
ทุนมาดาม
มาดามอะไรเนี่ยเขาจะรับเลี้ยงเด็กรับเลี้ยงส่งค่าอาหารกลางวันผมก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืม
ตอนเรียนมันก็ผมก็เป็นเด็กกิจกรรมคนหนึ่งกิจกรรมคือให้กูไปเล่นแม่งูเอ๋ย แม่งู
<laughs> น้ำบ่อนะ
ไอ้เหี้ยยังมีลูกทุกวันนี้เลยลูกแม่งแต่งหน้าแต่งตาโอ้โห
แม่งูเอ๋ย
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนโยกไปโยกมาเงี้ยตอนนั้นก็เป็นเด็กก็ โตมากับแม่ก็อย่างที่บอกแม่ขายอาหารตามสั่งอยู่หน้าศาลหลักเมือง
อืม
หน้าศาลหลักเมืองเราก็9 ขวบ 10 ขวบแล้วก็วิ่งขายดอกไม้อย่างที่บอกขายดอกไม้ขายดอกไม้บ้าง ไอ้ขายเลี้ยงเบอร์มาตอนหลังก็มาขายเลี้ยงเบอร์ วิ่งขายเลี้ยงเบอร์ไปรับเลี้ยงเบอร์มาก็วิ่งขาย ชีวิตแม่ง อยากมีนะอยากบางทีเห็นคนเขาเล่น
เห็นเขามีเห็นเขามีเห็นเขามี
เห็นเขามีเห็นเด็กเขากิน เราก็อยากมีบางทีเสาร์อาทิตย์แม่ให้ไป20 บาทไปเที่ยวพาต้า ไปยืนดูเขาเล่นไอ้รถบังคับเงี้ย
อืม เออได้แค่ยืนดู
เราก็ได้แค่ยืนดูบางทีเขาก็อ้าวมึงเล่นเปล่า
เอาขอบคุณมาก
อ้าวอุ้ยแม่งมือสั่นเลยแบบว่ารถบัมผมไม่เคยเล่นเลยสมัยเด็กๆนี่รถบัมนี่แม่ง
คือที่สุดของเด็กแล้ว
รถบัมแม่งไม่แบบว่าอยาก ลง
อืม
อยากสักครั้งเว้ย
ไปกับ สักครั้งเว้ยเคยลงไปครั้งเดียวอ่ะ ไอสัตว์หมุนอยู่งั้นอ่ะ
ไม่ได้เหยียบกันเลย
แม่งหมุนอยู่งั้นอ่ะหมุนจนแบบ
อ๋อมันบังคับไม่ได้หมุน
ไอ้เหี้ยนั่นก็ชนไอ้นี่ก็ชนไอ้เหี้ยจนแบบไม่ไหวเว้ยไอ้เหี้ยลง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 แม่งเลยดีกว่ามั้งใช่ป่ะ ก็อยู่อ่ะแม่มาก็ขายข้าวผัดวิ่งดูไอ้ในศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนี้ยผมก็เข้าไปเล่น
ดอกไม้เดี๋ยวก่อนดอกไม้ที่ขาย
อืม
ดอกไม้อะไรวะ
ก็ธูปเทียนที่เอาไปไหว้ในศาลหลักเมืองแต่ถ้าเข้าศาลหลักเมืองก็คือว่าเขาจะมีซุ้มขายดอกไม้ให้อยู่แล้ว
อ๋อที่เอาไว้สักการะอ๋อ
ของเขา
แต่ของเราจะเป็น ของเถื่อน
ของเธอก็คือเขารอบนอกต้อง
ตัดหน้าค่อยทิ้ง
ตัดหน้าเราวิ่งรถวิ่งเข้ามาเราวิ่งตามเลย
ตัดหน้า อ่ะ มี
เด็กคือว่าเปิดประตูปุ๊บเรายัดใส่มือเลยปั๊บ20 บาท20
อืม เฮ้ย
บาท
มีไหมแบบ
คือเขาก็รับแบบ อะไรวะ งงๆมีบางคนแม่งกดฝรั่งเป็นร้อยนะ
อืม
กดฝรั่งเป็นร้อยมันก็แล้วแต่การพูดของเขา แต่เราอะ20 บาทด้วยความเป็นเด็กอะทุกอย่างอะอะไรที่ว่าเป็นเด็กเนี่ยแม่ง
ได้เปรียบหน่อย
มันจะออกง่ายกว่ามันจะ
ง่ายหน่อย
อืม
ขายง่ายกว่า
เพราะเขาก็สงสารเรา
มันจะขายง่ายกว่า
แต่หารู้ว่าเราเหลี่ยมจัด
เหลี่ยมจัดโอ้โหแม่ง จริงๆโตมาจากที่นั่นได้นี่ยิ่งโตมาจากในตอกสาเกนะโอ้โหทุกคนนี่แม่งแก่งคือว่า
แกร่ง
เอาชีวิตเอาชีวิตได้ทันคนเอาชีวิตรอดหมดไม่มีแบบว่าอยู่ใต้ตีนใครไม่มีหรอก
ทันคนน่ะ อืม
มัน
เป็นดอกไม้ทำแบบนี้เคยไหมแบบไปยัดแล้วเขาเอ้ยไม่เอา
ก็มีนะก็มี บางทีแม่เราจะมองดูพฤติกรรมเราบางทีนั่งขี้เกียจก็โดนเขาบีบหน่อยอะไรหน่อย แล้วแม่โหดตอนนั้นแม่โหดแม่ยอมรับแม่เขา
โหดประมาณไหน
บีบก็ อย่าเล่าดีกว่าทารุณ <laughs> รักเขา รักแม่ก็อยู่กับเขามาโหย
ก็แม่เรา
ขายทุกอย่างแม่เราพอไอ้
แม่เราแม่เรา
เลิกขายอาหารตามสั่งใช่ป่ะตอนนั้นพฤษภาธมิฬ
อืม
เชี่ยแม่งพังร้านแม่เราหมดเลย
เออเออ
แล้วตอนเช้าอ่ะเราไม่รู้ตอนนั้นโทรทัศน์บ้านเราก็ไม่ค่อยมี
อืม แสดงว่า
ที
มีแต่ไม่ค่อยมี
มีแต่คือมัน
ตักต้องตก
จูนยากนะโทรทัศน์เอ้ยปีนั้นมันปี
เออเออเออ ขาวดำอะไรเงี้ยนะ
ตบแล้วมันต้องตบให้ติดอะไร
ปีอะไรวะปี35นะ
อืม
พฤษภาเป็นปี35แบบมันดูยากอะดูไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขาอะ
อืมอืม
การรับรู้ข่าวเราก็เลยช้าไง
อ่า
แม่ก็ไปจ่ายตลาดตอนเช้า
อืม
ไอเราก็ไปโรงเรียนโรงเรียนแม่งประกาศสภาวะฉุกเฉินก็ปิด
อืม
เราก็นั่งรถเมล์ไปหาแม่เราอ้าวโหคนแม่งเต็มเลยเว้ย แม่งยิงกันปุ้งปังปุ้งปังอะไรวะเนี่ย
อืม
ทหารแม่งอุ้มเรากลับเด็
อืม
ทหารแม่งอุ้มแบบไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นรถ เอาไปส่งไอ้ตรง อะไรวะไอ้ ตรงข้ามกับวัดดุสิตอะไอ้วัดดาว
ให้มันห่างๆจากเออ
ให้ข้ามปิ่นเกล้ามาแล้วก็เอารั้วปิดหมดปิ่นเกล้าไม่ให้ข้าม
อืม อืม
อ้าวทีนี้เราหลงกับแม่แล้วเดี๋ยวแม่เราอยู่ไหนวะเนี่ย
อืม
เราก็กลับบ้านไป ก็ ไม่ได้ขายของตอนนั้นหูหลายเดือนนะก็แย่เหมือนกันก็ได้พ่อที่
อืม
แยกทางกับแม่เขาก็ส่งเสียส่งอะไรให้อยู่เสร็จปุ๊บพอมากลับมาน้ำหลวงอีกครั้งทีนี้เราเริ่มจากขาย
อืม
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าอ่ะ
อ่ะกระป๋องสังฆทานเนี่ยนะเรากระป๋องเหลืองอ่ะ
อ่า อ่า
ใส่น้ำแข็งเสร็จปุ๊บแล้วก็ถือเอาขวดน้ำลงไปก็จะได้ประมาณโหลนึง
อืม
มาขาย10 บาท
อ่าอ่า
10 บาทเราก็เดินยัดน้ำแข็งก็เดิน
พูดไงพูดไง
น้ำไหมครับพี่น้ำไหมครับน้ำไหมครับดูน้ำเย็นๆไหมครับพี่ก็เดินไปรอบผมเป็นคนหน้าบางนะเว้ย
น้ำไหมครับน้ำไหมครับ
อืม
ผมไม่ได้เป็นคนหน้าหนานะจริงๆแล้วอะแบบอายบางทีการขายของผมแม่งอายเด็กๆอะ
อืม
วัยรุ่นเด็กๆเฮ้ย เจอเพื่อนปุ๊บแม่งอายเขาดิแต่เราก็ต้องทำใช่ป่ะ
อืม
ก็หิ้วไปขายวันหนึ่งก็ได้หลายหลายแพ็คหลายโหลอยู่พอมีงานเงี้ย <coughs> อย่างงาน เฉลิมพระชนมพรรษาเงี้ยงาน5 ธันวาเงี้ยโอ้แล้วก่อนน้ำหลวงสนุก
มีหนังใช่ไหม
อืม
วันหนึ่งมีลิเก100 โรงมันไม่ถึง100 โรง100 จอหรอกแต่มันพอมันเยอะสมัยคนสมัยก่อนเขาก็เรียก
เขาเลยเรียก ร้อย
อ่า
100 โรง100
โลง
จอแต่100 จอเปิดอะไรป่ะคนเหล็ก
สมัยนั้นเทอร์มินาเตอร์
แม่งคนเหล็ก20
อาโน
จอแม่งก็คนเหล็ก20 จออ่ะ มันหมายถึงว่า มึงเอามา featuring รวมกันเลยได้ไหมแบบว่าบางทีฟังไม่ออกไอ้นั่นก็เอาเครื่องเสียงแบบเขาโชว์เครื่องเสียงกันอ่ะตอนนั้นน่ะหนังกลางแปลงอะนะ
อืม หนังเสียงแม่งชนกันนะ
หนังแม่งเสียงว่าไอ้นั่นขับรถไปแล้วไอ้นี่เพิ่งจะยิงแล้วกูจะฟังอันไหนออก ไอ้เหี้ยจอซ้ายแม่งขับไปแล้วแม่งขับไอ้ chopper อ่ะ
ครับป้า
ไอ้นั่นแม่งยิงแล้วปั้งเอาไอ้เหี้ยกูจะดวลไหนก่อน ไอ้เหี้ย สนุกโอ้ยน้ำหลวงสมัยน้ำหลวงคนแม่งเยอะมากเวลามีงานแบบนี้คือแม่งเยอะมากแล้วเราเดินไปตรงไหนก็มีของฟรี
อืม
ของฟรีให้กินแบบว่าบางทีกินเอ็มอ่ะแต่ก่อนมันเป็น
อืม
M100 M150 อ่ะ
อืม
เรากินจน เราเด็กอ่ะเยี่ยวเราเหลืองเลยกินเยี่ยวเหลืองเลย
ฟรีอ่ะ
กินฟรีกาแฟกระป๋องเนี้ยอร่อย เดินกินเดินไม่ทั่ว สนามหลวงคนแม่งเยอะต่อยมวยต่อยยันเช้า
อืม
เขาต่อย
เขาจะมีมวยยาวๆเลยมวยสนามหลวง
แล้ว ผมมาโดนแม่ตีที่นั่นอ่ะแล้วก็
อุ้ย
เราติดเราชอบดูมวยแล้วน้ำกระป๋องเราก็ไปวางแล้วเราไม่ได้ขาย
อืม
เขาก็เดินตามหาเราเขาก็ถามไอ้พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นว่าผมอยู่ไหน ไอ้ตอนนั้นผมชื่อบอลไอ้บอลมันอยู่นะหนามมวยนะติดเวทีเลยนะดูตอนนั้นดูคุณอะไรนะโอโนโน่ต่อยโอ้โหแม่งเตะ บรรยากาศเวลาดูแม่งไม่เหมือนในโทรทัศน์นะแม่งเขาเตะนี่น้ำมันเด่นแบบว่าแม่ง
อืม
เสียงแม่งดังมากเปี้ย
ดัง มันดังจริงเลยนะ
ประมาณ
เพี้ยแบบเพี้ยโอ้โหแม่งทุกอย่างแม่งแน่นอ่ะใส่ทีเราดูจนเพลินอ่ะเพลินจน
อืม
ข้างหลังมันมีอะไรเข้ามาแบบว่าสัมผัสอ่ะ ก้านมันไอเนี่ยก้านต้นมะยมเนี่ยโอ้โหเพี้ย แล้วคนแม่งเต็มเลยอ่ะฝรั่ง
โอ้โห กำลังเพลิน
ไอ้เหี้ย ก้านมะยมนั่งลงหลังอ่ะ
โอ้โหเก็บโจทย์โอ้โหต่อหน้า
หัวหน้ากู
หัวหน้า
หัวหน้ากูเรียกเขาหัวหน้าไม่เรียกแม่เรียกหัวหน้า หัวหน้า
เก็บยอด
หัวหน้าเก็บยอดไอ้สัตว์ ให้มาขายน้ำมึงแม่งมาดูมวยไอ้ชิบหายไปเลยวิ่งดิถือกระป๋องวิ่งเลยไปใส่น้ำแข็งไปเลยช่วยซื้อหน่อยครับ โดนหมดน้องผมแม่ก็โดน อย่างเงี้ยแหละ มันหลำหลวงแม่งสนุก
อีกแล้ว
มันนะ จะมีพวก ไอ้นี่มาชอบผมเยอะไอ้ เกย์แต่ตอนนั้นเราดูไม่ออกหรอก
อ๋อเออ
LGBT
LGBT มาชอบผมกับเพื่อนผม แม่งพาผมไปเลี้ยงไอ้นี่ แดนเนลมิด
อืม
พาผมไปตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกผมว่าเอ้ยแม่งพาไปเลี้ยง
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีเว้ยไอ้เหี้ยแม่งไปกับเพื่อนผมเสร็จปุ๊บเฮ้ยแม่งไม่ใช่แล้วว่ะแม่งเลื้อยเพื่อนผมเนี่ยแม่งนั่งแม่งลูกเนี้ย แม่งรูปงี้เสร็จเราก็มองไอ้เพื่อนผมแม่งบอก หนีดีกว่า หนีดีกว่าหนีดีกว่าไม่ว่าไอ้สัตว์แม่งเตะหน้าเขาด้วยไอ้เหี้ย
เด็กมันกลัว
เดี๋ยวว่าเฮ้ยสมัยนั้นคือว่าโดนล้วงอย่างนี้มันคือ เสร็จเลยนะไอ้ห่ามัน
ไปปล่อยไหลก็ไปนู่นเลย
ไปปล่อยไหล ไปนี่มันไม่ได้ห่าแล้วก็บางทีก็จะมีแบบว่า เขาจะเอาผมไปเงี้ยพวก เขาเรียกคณิกา
อ่าอ่า
นางคณิกาเขาจะเอาผมไปเอาไปเป็นไม้กันหมา
อืม
คณิกาโอ้โหกูเพิ่งเคยได้ยิน
ฮะเรา
มึงเอาคำนี้มาใช้
นางคณิกา
ตั้งแต่ศัพท์ตั้งแต่สมัยโอ้โหมัน
อ้าวเราจะไปเรียก
ตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะมึงเอาคำนี้มาใช้คณิกา
เราให้เกียรติเขาเราจะไปเรียกเขาว่าหมีไม่ได้
โอ้ โหบัญญัติขึ้นมาใหม่ให้ต่อไปนี้ใช้คำนี้คณิกาโอ้โห
นางคณิกาพาเราไปกันแขก
อืม
พาเราแบบว่าเป็นลูกเป็นหลานเนี้ย
บริการ
เฮ้ยเราเด็กตอนนั้นเราเด็กแต่คือว่า
อ๋อ
ไอเอาพาไปแบบว่าไปหลอกแดกแก่เฮียเนี่ยคือ
ไอ้แก่นี่เขายังมีเป็นสรรพนามไหมมีอีกไหมเมื่อกี้คณิกาถ้าเป็นแก่ก็เลย
ก็แก่เฮียเลยอะ ก็คือจะเอาเขาก็เอาเราไปกันไง
เออ
เอาเราไปกันแบบว่า ต้องกลับก่อนอะไรเงี้ยต้องไปส่งหลานส่งลูกอะไรเงี้ยก็ไอ้เฮียนั่นก็คงจะแบบไม่สัตว์
นะฮะ เออ
กินนี่ฮะไอ้ซุกี้อะไรแพนด้าป่ะวะไอ้ตรงข้างพาต้าแล้วก่อนนะ มันเขาก็จะเอาเราไปกันเจออุ้ยคนสนามหลวง มันมีมากหน้าหลายตาหลายอย่าง
คนเล่ร่อน
บางที เล่ร่อนเล่ร่อนร่อนจริงไอ้เหี้ยแม่งร่อนกันอยู่ข้างต้นมะขามอ่ะ
อืม
มันร่อนจริงนะ
ผมเคยไปยุคนั้นน่ะไปสนามหลวงอ่ะกลับไปใช้บริการนี่แหละตอนเป็นทหารอ่ะเจอชายคนหนึ่งสักเต็มตัวเลยอะเต็มตัวเลยเหลือแต่หน้าเลยนะแล้วเราดูดิคือผ่านคุกมาแน่นอนเลย แม่จะเอาเรา <laughs> ไอ้ห่ามีตัวก็ไม่บอก
ทำไปเล่นไปยืนแถวไปยืนขายปืนนี่ตายเลยนะแถวปืนใหญ่ไปยืนสุ่มสี่สุ่มห้าไปยืนตรงนั้นน่ะแม่งโบกกันเลยนะ
เออเออ
น้องๆไปไหมอะไรเงี้ย
เออเออ
ตรงหน้าปืนใหญ่ มันมีมากนะ
ยืนมั่วซั่วไม่ได้
มั่วซั่ว
ยุคสมัยก่อน
แล้วก็มันเป็นที่รวมตอนนั้นก็รวมเขาเรียกว่ารวมอะไรนะมิจฉาชีพอะไร
รวมมิตรรวมมิตร
รวมมิจฉาชีพก็เยอะตอนนั้นอ่ะก็ บางทีสายไฟเขาวางไว้สายไฟงานอ่ะไปขดๆแม่งก็ขโมยเขา
อืม
กินเหล้าขาวก็ต่อยตีกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
แล้วก็มีหมด
มีทุกรูปแบบ
มันมีทุกรูปแบบมัน
จากพี่โน่เนี่ยนอกจากไอ้ถือถังน้ำแล้วอะทำอะไรอีก
ก็ช่วงนั้นก็อย่างที่บอกวิ่งว่าวโบกร
โบกรถเนี่ยแบบ
ถมันจะมีเป็น งานอย่างงานรับปริญญา
อ่า
คนเยอะคนเยอะ
งานรับปริญญาคนเยอะเราก็จะไปโบก บางทีมันก็จะมีจุดตรงนี้ถิ่นกูตรงนี้ถิ่นกูก็อย่างผมเนี่ยผมไม่รู้หรอกตรงนี้ถิ่นใคร
คือหมายความว่าเราโบกรถเนี่ยพื้นที่เนี่ยไม่ใช่พื้นที่ของเราอยู่แล้ว
ไม่ใช่
เราก็แบบไปเหมือนกับไปเดินรับจ้างโบกให้เผื่อเขาให้ติ๊บอะไรอย่างเงี้ยแนวๆนี้นะอ๋อ
ใช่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 ประมาณนั้นแบบว่ามาเลยพี่ตรงนี้ว่างตรงนี้ว่างเราก็จะยืนไปกักแต่บางทีเราก็จะเจอเจ้าของที่
อืม อ๋อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงผิดที่ได้จัด
อืม
แต่เราก็ไม่สนเราก็ได้5 บาท10 บาทเราก็วิ่งหนี
อืม
เราก็วิ่งไปอ่ะ พอตรงไหนว่างปุ๊บเราก็ไปยืนกักอีก ยืนกักเพื่อจะ
อืม
หารถเข้ามา แล้ว อีกอาชีพที่ว่า มิจฉาเหมือนจะดูคล้ายๆมิจฉาชีพเราก็ไม่รู้นะดอกไม้เวลาเขาถ่ายรูปเสร็จแล้ว
อ่า
เขาก็จะไม่เอากลับบางคนก็จะทิ้ง
อืม
เราก็เอากลับเก็บกลับมาจัดใหม่ปึ๊บปึ๊บฉีดน้ำปึ๊บปึ๊บวิ่งไปขายใหม่
ให้มันสดสด
วิ่งวิ่งวิ่งเอ้าความอยู่รอดเราต้องมี
เออ
วิ่งเราก็วิ่งไอ้ช่อนึงแม่ง
ทิ้งไว้มันก็ไม่เกิดประโยชน์
ไม่เกิดประโยชน์
มันทำให้มันเป็นมูลค่าดิ
เขา บางทีเขาซื้อถ่ายอะไรแป๊บเดียวแล้วก็น่าเสียดายใช่ปะล่ะแล้วก็
เออ อืม
บางดอกอันไหนมันเหี่ยวเราก็ดึงออกดึงออกเสร็จปุ๊บเราก็ไป มันจะมีร้านแม่ค้าอยู่แล้วอะเราก็ไปขอเขามารวมไว้ก่อนไอ้ดอกไม้ที่เขาไม่ใช้เราก็มาเสียบเสียบให้มันดูดีเอาน้ำฉีดฉีดพรมเราก็ไปขายขายได้เว้ยเฮ้ย
อืม
ขายได้
เวลาขายพูดไงพี่ดอกไม้ครับ
บอกดอกไม้ถ่ายรูปไหมครับพี่บางทีบางคนมันก็เช่าเรานะ
อืม
อืม
เขาแบบเช่าเราเอาเช่าเรา20 บาท
<laughs> ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อด้วยบอกเนี่ยพี่อยากจะถ่ายรูปเดียว
แค่ถ่ายเฉย
ถ่ายรูปเดียว พี่20 บาทแล้วก็เอาไปให้ปุ๊บแล้วก็ถ่ายปุ๊บเสร็จแล้วก็คืนเรา แล้วก็วิ่งขายอย่างเงี้ยบางที
เฮ้ยอาชีพนี้ได้นะเดี๋ยวต่อไปนี้ดอกไม้เช่าไม่ต้องซื้อ
เออ
ซื้อช่อเดียวถ่ายรูปเดียวพี่20 บาทถ่ายเสร็จเก็บเลย
เข้าท่าเว้ยเออ
เออเว้ย
เดี๋ยวนี้
มันเป็นอาชีพได้หมดนะ
เฮ้ยยุคนี้มันทำได้นะเนี่ย
ไอ้ยุคนั้นมันยังไม่ค่อยเป็นยังไม่ค่อยมีตุ๊กตาเดี๋ยวนี้แม่งมีตุ๊กตาดิ
อ่า เออ
เป็นตุ๊กตาเป็นดอกไม้ตุ๊กตาเดี๋ยวนี้มัน แต่ก่อนมันจะเป็นแค่ดอกไม้เลยดอกไม้สด
อืม
เราก็ช่วงนั้นหน้าร้อนเราก็วิ่งวิ่งอย่างเงี้ยแหละขายน้ำด้วยขายอะไรด้วยหยิบอะไรได้ขายหมด
อืม
ไอ้ อะไรนะไอ้ข้าวนกเงี้ย
ข้าวนก
ข้าวนก
พี่มีพวกนกพิราบเยอะ
ข้าวนกพิราบข้าวนกพิราบ
คือหมายถึงไปถึงจุดขายข้าวนกพิราบเลย
ขายครับผมก็ขาย
งั้นเดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนท่านผู้ชมจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาต่อ EP หน้า
อ้าว เอาอีกแล้ว โอ้โห
โอ้เดี๋ยวมันจะหมดมุกหมดเรื่องเล่า
ไปไป
อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่ากันอย่าเพิ่งด่ากันใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวตอนหน้ามานี่อาชีพขายข้าวนกอ่ะงั้นตอนนี้เราสามคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่า